สวัสดีค่ะทุกคนห่างหายไปนานเลยนะคะ ไม่ได้ลงคลิปให้ทุกคนดูเลยนะคะ วันนี้เก็บภาพบรรยากาศที่ไปเที่ยวมานะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยทำไมภาพสลับไปสลับมาจริงๆแล้วเราไปหลายรอบมากเลยนะคะ อย่างที่แรกก็คือภูผาป่าสน Coffee Camp ค่ะ เป็นสถานที่ที่ชิลมากๆเลยเหมาะกับสายแคมปิ้งนะคะ แล้วก็มีร้านกาแฟมีร้านอาหารด้วย มีป่าสนให้เราไปถ่ายรูปชิลนะคะ ซึ่งมีดาราหลายคนเนี่ยมาตามรอยที่นี่หลายคนมากเลยนะคะ อยากแนะนำให้ไปมากนะคะ บรรยากาศนี่คือน่านั่งทิ้งตัวลงไปแบบไม่ต้องคิดอะไรมากๆเลยนะคะ นี่อันนี้ก็แอบถ่ายเข้ามานะคะ ก็จะมีการไปกางเต็นท์กัน เห็นไหมคะบรรยากาศข้างล่างก็คือสามารถมองเห็นเขื่อนนะคะ ที่อยู่ถัดไปได้ก็คือเขื่อนนะคะ ที่เรียกว่าเออไม่ใช่สิคะเขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำห้วยท่าเคยอ่า อันนี้เราก็แบบไปแอบแอบว่าเราถ่ายรูป อันนี้เป็นรูปจากกล้องฟิล์มนะคะ ซึ่งแสงและภาพวันนั้นก็จะได้ใน feel ที่แตกต่างกันนะคะ ก็ยังงงๆกับการใช้กล้องอยู่นะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นภาพที่ออกมามีมิติอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกล้องมือถือค่ะ ก็ใช้หลายๆกล้องในการถ่ายนะคะ เป็นสถานที่ที่บอกตามตรงเลยว่าสามารถหามุมถ่ายรูปได้เยอะมากๆเลยนะคะ ดูสิคะ คือถ้าไม่บอกเนี่ยก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีวิวสวยๆอย่างนี้อยู่ในประเทศไทยนะคะ ทำเอาประหลาดใจเหมือนกันนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยที่ภาพแสงสีสวยมากเลยนะคะ ตอนนั้นเวลาไปถึงก็ประมาณเกือบสิบโมงแล้วนะคะ แต่ก็ยังได้แสงที่สวยอยู่ อันนี้เพื่อนร่วมทริปค่ะ ต่อมานะคะ ที่ที่สองที่เราเดินทางกันไปนะคะ ก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยท่าเคยค่ะ อ่า เป็นอ่างเก็บน้ำที่ อยู่ใกล้ๆกับ ภูผาป่าสนแคมปิ้งนะคะ มีความเงียบสงบมาก คนน้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลย ส่วนใหญ่มาก็จะเจอคนน้อยจริงๆ ก็มานั่งชิลค่ะ ปิกนิก ดื่มไวน์กิ๊บเก๋นะคะ ก็ ชิลมากเลยวันนั้นนะคะ ก็ ถามว่าร้อนไหมก็ร้อนนะคะ แต่ว่ามันก็ได้ feel อีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นบรรยากาศที่หาไม่ได้ในเมืองนะคะ แล้วก็มองวิวกว้างๆนะคะ ทำให้ได้พักสายตาจากงานที่เคร่งเครียดนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ยังมีความเป็นธรรมชาติสูงมาก นี่ค่ะ ข้างๆก็จะเป็นเนินเขานะคะ แล้วก็สามารถเดินลงไปชมวิวได้นะคะ อยู่ใกล้ๆกับตัวเขื่อนเลย สังเกตว่ารอบๆเนี่ยก็ จะมีความเขียวชอุ่มมากเลย เห็นทั้งภูเขานะคะ เป็นอะไรที่พักสายตามากๆเลยจริงๆนะคะ เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยผ่านไป แต่อาจจะไม่ได้แวะเข้าไปถ่ายมุมนี้นะคะ ลองแวะเข้าไปนะคะ เป็นอะไรที่ Amazing มากๆเลยนะคะ คือโดยส่วนตัวก็คือขอแนะนำเลย วันนั้นเนี่ยอากาศก็ค่อนข้างจะร้อนระอุนิดนึงนะคะ แต่ด้วยความที่เออเป็นอ่างเก็บน้ำใช่ไหมคะ ก็จะมีลมพัดมาเป็นระยะระยะนะคะ ให้เราได้พอได้เย็นสดชื่นสบายใจ นี่ก็วิ่งเล่นกันเลยนะคะ ท้าแดดท้าฝนท้าลมกันค่ะ เพื่อให้ได้รูปสวยๆนะคะ จริงๆเนี่ยเราไปกันมาหลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่าคิดว่าเอ๊ะ ไหนๆไปแล้วก็เก็บ ภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากดีกว่า นี่ก็คือเป็นภาพที่เราถ่ายได้จากมือถือนะคะ ได้วิวกว้างๆเลยจะใช้เอ่อโหมดนะคะที่เป็นพาโนรามานะคะ หรือบางทีก็จะใช้เลนส์วายของกล้อง iPhone ธรรมดานี่เลยค่ะ ถ่ายรูปออกมานะคะ สังเกตว่าแสงและสีในช่วงนั้นเนี่ยจะสวยมากนะคะ คือแทบจะไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะคะ ใช้กล้อง iPhone นะคะ อ่า เป็นไงคะ อ่านางแบบอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ว่าให้เน้นดูบรรยากาศนะคะ เผื่อใครอยากจะไปตามรอยนะคะ ไปถ่ายรูป ไปนั่งชิลนะคะ ก็สามารถไปได้นะคะ ก็เดินทางจาก ตัวเมืองราชบุรีก็ใช้ระยะเวลาประมาณ ราวๆนะคะ เกือบ สี่สิบห้าสิบ นาทีแล้วแต่ความเร็วของรถนะคะ เป็นไงคะ ภาพที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ่ายยังไงก็สวย เพราะว่ามันสวยทุกมุมเลยจริงๆนะคะ เป็นมุมที่ทุกคนไม่ควรพลาด แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ไปปิกนิกได้นะ แบบเราเราก็แบบ เอาของไปนั่งกินชิลๆอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นบรรยากาศที่ สบายๆนะคะ เหมาะกับเราชาวเมืองที่นานๆจะได้พักผ่อนหย่อนใจนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูภาพกันดีกว่าค่ะ ก็จะประมาณ นี้นะคะ รูปที่ถ่ายออกมาได้ ตรงนี้นะคะ เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็คือเป็นเอ่อสะพานนะคะ ที่อยู่ตรงตัวเขื่อนเลยนะคะ คือมันจะมีความเขาเรียกอะไรคะ เป็นความไต่ระดับนะคะ ก็จริงๆมีรูปเยอะกว่านี้แต่ไม่ได้เอาลงมาหมดนะคะ อันนี้เป็นเขื่อนนะคะ เราสามารถเดินไปถ่ายได้แต่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ กลัวว่าอาจจะลื่นหล่นลงไปได้ แต่ว่าเขามีราวให้เราจับนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกมุมนึงเหมือนกัน ตอนนี้แสงก็เริ่มซอฟต์ลงมา สังเกตว่าแบบแสงและสีเนี่ยสวยจริงๆ เห็นไหมคะ ภาพนี่แทบไม่ได้ใช้โปรแกรมอะไรตกแต่งเลยนะคะ รอบนี้ก็คือกล้องเพียวๆเลยนะคะ ก็หลักๆก็จะเป็นกล้อง iPhone ถ่ายนะคะ แล้วก็ อ่า แล้วก็จะเป็นกล้อง เอ่อ Insta อ่า Insta สามร้อยหกสิบ นะคะ แล้วก็ จะเป็น iPhone เจ็ด Plus แล้วก็ iPhone Pro Max นะคะ สิบสอง Pro Max แค่นี้เลยนะคะ ที่ถ่าย แล้วก็ อ๋อ ยังมีกล้องฟิล์มบ้าง แต่ว่าก็อย่าง ที่ทราบค่ะ ยังไม่ได้ล้างรูป <laughs> นะคะ อันนี้ก็ตัวนี้นะคะ จะใช้เป็นกล้อง Action Camera ก็คือเจ้าตัว Insta สามร้อยหกสิบ นะคะ ให้เพื่อนร่วมทริปที่ไปด้วยกันถ่ายให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้อง iPhone นะคะ สังเกตว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่ต้องพกกล้องใหญ่ไปเลยนะคะ ได้ฟิลเหมือนกัน สวยเหมือนกันนะคะ อยากแนะนำให้ทุกคนไปจริงๆอ่าที่ต่อมานะคะจะเป็นบ้านคาค่ะ จริงๆเนี่ยมันเป็นระหว่างทางขากลับนะคะ มันจะมีแยกออกมาทางซ้ายมือเวลาเราเลี้ยวออกมาเนี่ย เราจะเจอกับมุมลับนะคะ อันนี้ไม่ใช่ทางกลับเสียทีเดียว แต่เป็นทางแยกระหว่างกลับนะคะ ซึ่งเป็นพิกัดลับที่หลายๆคนเนี่ยเขาแชร์กันในโลกออนไลน์นะคะ แต่จริงๆเราบังเอิญไปเจอถึงสองครั้งนะคะ ก็เป็นมุมที่ถ่ายรูปสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้อาจจะเบลอๆนิดนึงนะคะ กระจกรถไม่ได้เช็ดนะคะ ก็ฝุ่นเยอะมากเลยไม่อยากเปิดกระจกนะคะ ก็จะเห็นว่าวิวสุดลูกหูลูกตาเนี่ยก็จะเป็นภูเขาที่เต็มไปด้วยสับปะรดนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ขึ้นชื่อมากๆเลยสับปะรดบ้านคาเนี่ยหวานฉ่ำแล้วก็อร่อยจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้มีโอกาส ไปเนี่ยก็อยากให้ไปลองกิน ซึ่งขายถูกมากๆเลยนะคะ เกษตรกรที่นั่นเขาค่อนข้างจะ เอ่อ ขายไม่แพงอะเนาะด้วยความที่ไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางเห็นไหมคะสวยไหมคะ คือเขาจะมีความเป็นแถวเป็นแนวนะคะ เป็นเป็นอะไรที่ถ่ายรูปออกมาแล้วมัน สวยจริงๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ